ศึกเด็ดนะคะปะทะกล้อง 4 ตัวสำหรับตัว Xiaomi Redmi Note 6 Pro นะคะที่มาพร้อมกับกล้องหน้าเนี่ยความละเอียด 20 ล้านพิกเซลกับ 2 ล้านพิกเซลนะคะส่วนกล้องหลังนะคะความละเอียด 12 ล้านพิกเซลกับ 5 ล้านพิกเซลอีกรุ่นหนึ่งนะคะนั่นก็คือ Y9 2019 นั่นเองค่ะที่มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซลกับ 2 ล้านพิกเซลแล้วก็กล้องหลังเนี่ยความละเอียด 13 ล้านพิกเซลกับ 2 ล้านพิกเซลซึ่งพอถ่ายรูปออกมาแล้วทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังในรูปแบบต่างๆนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ทั้ง2รุ่นนี้นะคะต้องบอกว่าโหมดการใช้งานของตัวกล้องเนี่ยถ้าเรามองจากข้างหน้าเผินๆเนี่ยเหมือนกันมากๆนะคะโดยจะมีการเรียงโหมดการใช้งานไว้ที่ด้านล่างตรงนี้นะคะแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเห็นว่ามี AI เข้ามาช่วยในการถ่ายรูปด้วยนะคะโดยหลักๆแล้วนะคะที่เราจะใช้งานในกล้องหน้าเนี่ยเราจะใช้ทั้งหมด2โหมดนี้ก็คือโหมดถ่ายภาพรูปแบบถ่ายภาพปกตินะคะกับโหมดถ่ายภาพบุคคลซึ่งมีทั้ง2รุ่นอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะคะแล้วก็ทั้ง2เครื่องนี้เป็นโทรศัพท์มือถือที่มาพร้อมกับโหมดการใช้งานเยอะแต่ว่ามีความแตกต่างกันนะคะโหมดการใช้งานของ Xiaomi เนี่ยจะอยู่ในโหมดการถ่ายภาพแบบปกติซึ่งจะอยู่บนนี้นะคะทำให้เราเนี่ยถ่ายภาพได้สวยงามมากยิ่งขึ้นส่วนโหมดที่เหลือนะคะจะอยู่ที่บริเวณด้านล่างตรงนี้นะคะส่วน Y9 2019 นะคะจะมีโหมดการใช้งานเพิ่มเติมมาให้อีกค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพเลนส์ AR นะคะหรือว่าการถ่ายภาพด้วยแสงการถ่ายภาพด้วยฟิลเตอร์ลายน้ำต่างๆถูกแยกมาไว้ในส่วนเพิ่มเติมตรงนี้นั่นเองทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลองใช้งานตัวกล้องพร้อมๆกันเลยค่ะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาลองถ่ายรูปด้วยกล้องหน้าของทั้ง2เครื่องกันนะคะซึ่งจะถ่ายรูปกล้องหน้าเนี่ยก็มีโหมดที่เป็นรูปภาพปกตินะคะซึ่งโหมดรูปภาพปกติเนี่ยของ Xiaomi เขาจะปรับความ beauty ได้แต่ว่าทาง Y9 เนี่ยปรับไม่ได้นะคะแต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่าในโหมดบุคคลเนี่ยมีให้ปรับได้แล้วก็สามารถเอาหน้าชัดหลังเบลอออกได้ด้วยนะคะฉะนั้นโหมดบุคคลของ Y9 เนี่ยก็ถือว่าครบต่อการใช้งานทั้งคู่ใช้งานได้เหมือนกันนะคะสิ่งที่ต่างกันในกล้องหน้าก็คือ skin tone ที่แสดงออกมานั่นเองทาง Y9 นะคะจะเน้นไปในเรื่องของการเซลฟี่ที่ดูเป็นความ beauty แล้วก็ skin tone ที่ออกโทนสีส้มๆนะคะส่วนทาง Xiaomi เนี่ยจะออกติดเหลืองนิดๆหน่อยๆนะคะมีอมฟ้าที่ฉากหลังถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นนะคะแอมก็ได้ลองถ่ายเป็นแบบว่าฉากหลังปกติแล้วก็ฉากหลังเป็นหน้าชัดหลังเบลออย่างที่แอมบอกไปนะคะว่าทั้ง2เครื่องเนี่ยมีโหมดการใช้งานเพิ่มเติมมาให้สิ่งที่แอมเปิดให้ดูเนี่ยก็คือเป็นฟิลเตอร์ต่างๆให้เราเลือกใช้งานนะคะทั้ง2รุ่นมีฟิลเตอร์ให้เลือกใช้เยอะมากแล้วก็มีโทนสีที่แตกต่างกันออกไปอันนี้ก็ต้องแล้วแต่คนชอบนะคะว่าปกติเนี่ยเราใช้ฟิลเตอร์ในการถ่ายรูปหรือเปล่าทีนี้เรามาดูในแสงที่เป็นแสงธรรมชาติบ้างเพราะว่าเมื่อกี้เป็นแสงในสตูเนาะ แอมก็จะลองถ่ายรูปทั้งโหมดที่เป็นโหมดการถ่ายภาพแบบไม่เป็นหน้าชัดหลังเบลอ แล้วก็ถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะคะว่าถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็จะเห็นว่าทั้ง2เครื่องนี้เนี่ยเวลาออกมาข้างนอก เช่นเดียวกันเลยนะคะ ก็จะมีโทนสีของรูปภาพที่แตกต่างกันออกไป แต่ในเรื่องของการใช้งานคือใช้งานได้เหมือนกันนะคะ ถ่าย bokeh หน้าชัดหลังเบลอได้ ปรับความ beauty ได้ ทั้ง2เครื่องนี้นะคะแอมปรับโหมด beauty ให้อยู่ในระดับเดียวกัน ก็คือระดับ 3 นั่นเอง และนี่ก็คือรูปตัวอย่างของทั้ง2เครื่องค่ะ จากกล้องหน้า สำหรับการถ่ายภาพในโหมดกลางคืนจากกล้องหน้านะคะ เพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะ แอมก็เลยลองถ่ายให้ดู แล้วรูปตัวอย่างที่ได้ก็เป็นประมาณนี้นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่กล้องหลังกันบ้างนะคะ กล้องหลังเนี่ยเริ่มแรกแอมขอใช้เป็นโหมดบุคคลก่อนนะคะ สามารถถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้ แล้วก็ Y9 เนี่ยเราไม่ต้องหาระยะในการถ่ายนะคะ แต่ว่า Xiaomi เนี่ยเราจะต้องถอยให้ได้ระยะเพื่อให้ได้ภาพหน้าชัดหลังเบลอที่ดีที่สุดนะคะ ภาพที่ได้เนี่ยก็จะประมาณนี้นั่นเองนะคะ ก็จะเห็นว่าโทนสีเขาจะไม่เหมือนกันทั้ง2รุ่น อันนี้แล้วแต่ความชอบว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนั่นเอง ดูภาพคนไปแล้วนะคะ มาดูกล้อง AI ของทั้ง2รุ่นกันบ้าง กล้อง AI ของทั้ง2รุ่นตัวนี้นะคะ ยกขึ้นมาคือรู้เลยว่าเรากำลังถ่ายวัตถุอะไรอยู่นะคะ แล้วก็สิ่งที่แตกต่างกันก็คือโทนสีของภาพนิดหน่อยอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกนะคะ อย่างแรกแอมถ่ายเป็นต้นไม้นะคะ รูปที่ได้ก็จะประมาณนี้ แล้วอย่างที่2นะคะ แอมเลือกที่จะถ่ายเป็นดอกไม้นะคะ เพื่อที่จะได้เห็นความแตกต่างจากเดิมที่ถ่ายแค่สีเขียว อันนี้ก็จะมีสีชมพูแซมเข้ามาด้วยนะคะ ซึ่งรูปตัวอย่างก็แสดงนำภาพนี้ สำหรับการถ่ายวิดีโอจากกล้องหลังนะคะ ที่ความละเอียด 1080p นะคะ เป็นแบบ 60 เฟรมนะคะ แอมลองถ่ายจากทั้ง2เครื่องนี้มานะคะ จะเห็นว่าแอมเนี่ยใช้มือแล้วก็ถือไปด้วยนะคะ การสั่นค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับราคา แต่ว่า skin tone คือต่างกันเลย ทาง Y9 นะคะจะออกสีขาวแล้วก็สีปากเนี่ยดู beauty สีชมพู ทาง Redmi เนี่ยจะออกสีเหลืองเป็นสีน้ำตาลหน่อยๆนะคะ โทนสีผิว เพราะว่าตอนนั้นน่ะเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างเย็น ทีนี้สำหรับกล้องหลังในโหมดที่เป็นโหมดกลางคืนนะคะ แอมก็ถ่ายมาด้วยเช่นเดียวกัน ทั้ง2เครื่องตอนที่แอมถ่ายนะคะ แอมใช้เป็นโหมดปกติ แต่ว่าทำการเปิด AI ในขณะที่ถ่ายนะคะ แล้วก็เอารูปทั้ง2รูปเนี่ยมาเทียบกันว่ากล้องของตัวไหนถ่ายออกมาแล้วได้รูปที่มีลักษณะเป็นแบบไหนบ้างนะคะ ซึ่งรูปก็จะได้ประมาณนี้นั่นเองค่ะ โดยรูปนะคะ อันนี้เป็นรูปบุคคลที่แอมลองถ่ายนะคะ อย่างเดิมที่จะพูดซ้ำๆก็คือ skin tone แตกต่างกัน แล้วก็รูปกล้องหลังเนี่ยก็ตอนกลางคืนก็จะเป็นประมาณนี้ในเรื่องของรายละเอียดต่างๆ แต่ว่า Y9 เนี่ยจะโชคดีหน่อยนะคะ ตรงที่ Y9 เขามีโหมดกลางคืนแยกออกมาโดยเฉพาะ ซึ่งโหมดกลางคืนใช้งานง่าย แอมลองใช้ดูแล้วเนี่ยพอกดถ่ายปุ๊บใช่ไหม เขาให้เราถือค้างไว้สักแป๊บหนึ่ง เขาจะเก็บรายละเอียดซ้ำๆๆๆนะคะ จนรูปเนี่ยคง detail จากเดิมที่แทบไม่เห็นอะไรนะคะ กลายเป็นว่าถ่ายกลางคืนเนี่ยด้วยโหมดกลางคืนแล้ว เฮ้ย ออกมาสวยมากเลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะ ทั้ง Xiaomi Redmi Note 6 Pro แล้วก็ Y9 ปี 2019 นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าทั้ง 2 รุ่นเนี่ยจัดหนักจัดเต็มมากๆ เป็นรุ่นที่ราคาไม่แพง แล้วก็ตัวกล้องทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆชอบรุ่นไหนนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ด้านล่างนี้ด้วยนะคะ ว่าถูกใจทีมไหนมากกว่ากันระหว่างทีม Xiaomi Redmi Note 6 Pro หรือว่าทีม Y9 2019 นะคะ ยังไงเดี๋ยววันนี้แอมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องของเรานะคะ สวัสดีค่ะ